สาวเช้าสาว
สาวเช่า
สาวฮู้
สาวเช่า
มาสาวชาวพาลุย
คุณจะเป็นอีสานจะเป็นเหนือ
มาพร้อม
สาวเช้าพาลุย
สาว
วันนี้มาพบกับพวกเรานะคะ ในรายการสาวเฉาพาทุย <laughs> พาลุย
มาถุยไม่ใช่ครับ
พาลุยพาลุย ทุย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 
ร้านนี้ได้น้ำมะพร้าว
เอาออก โอเคค่ะ วันนี้วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว
ไม่ว่าไม่ว่าจะไปสั่งน้ำไม่ได้แฟน
แล้วก็ไปกินกันที่ร้านกาแฟนะคะ ได้ข่าวว่าคิวยาวมากกว่าจะได้กิน
ใช่ มีน้ำมะพร้าวด้วยช่วงนี้พี่กินน้ำมะพร้าว
อ๋อ มีน้ำผลไม้ผลไม้สดเลยค่ะ
เอามาจากกินน้ำมะพร้าวเว้ย
เอาเป็นน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ
มะพร้าวปั่น
มะพร้าวปั่น
มีมีน้ำอะไรแนะนำบ้างคะ
มะพร้าวปั่นส้มปั่น
ส้มคั้นก็มีนะเป็นส้มส้มคั้นสดๆเลย หวานฉ่ำ
ส้วม
ออกรายการ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบฉ่ำๆค่ะ
ขนมก็มีนะขนม
ส้วม
อ๋อ
โอ้คนนั่ง
ขนมอะไรคะพี่ต้นอ้อ
ขนมฝอยทอง
ว้าว น่ากินอ่ะ
มีสองสี
แพ็กเกจจิ้งสวย
สวยเอาไปค่ะสองถุง
อ่ะไปสองถุง
ร้อยเดียว โอ้ย
งั้นเอาเป็น
ไม่พอเบิกได้
งบหนึ่งร้อย
น้ำส้มกับน้ำมะพร้าวนะคะ
งบร้อยหนึ่งไว้
มีมีอีกไหมคะ
เอาหมดเลยเอาหมดเลยไหม
เดี๋ยวอันนี้สาระคุณจะกินจริงๆนะนี่
ค่ะส้มคั้น
ชอบด้วย
ใช่ไปทำ
เท่าไหร่คะอันนี้
โอเคค่ะมาตรง
ยี่สิบห้าเนี่ย
สี่ถุงร้อย
พอดีเลย
สี่ถุงร้อยค่ะสี่ถุงร้อย
สี่ถุงร้อยค่าน้ำ
กาน้ำสองแก้ว
มีอีกไหมคะ
รู้สึกว่า
มีอีกไหมคะ
รู้สึกว่าเราจะแบบ
แบ่งกันเนี่ย ได้หมด
ไม่สั่งน้ำด้วยเมื่อกี้
เมื่อกี้เอาน้ำอะไรนะมะพร้าวปั่น
เอามะพร้าวปั่นหนึ่งแล้วก็ส้มหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขนม
สี่ถุงร้อย
มาซาร่าเปิดรายการก่อน
อ้าวเปิดรายการ
เอาน้ำออกก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเราไป
อะไรนะ
ไปมาแล้ว
สาว
เช้าพา
เอาน้ำลง
สาว
ลุย
เอาเช้า
สาวเช่าเดี๋ยว
เช้า เช้าฮู้
สาวเช่า
เช้าฮู
มาสาว้ชาพาลุย
กูจะเป็นอีสานจะเป็นเหนือ
มาพร้อมเบอร์ดี้ขอด้วย
มาทองเดง
โอเค one two three สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับรายการ
สาว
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 เช้า
ชาว
เช้า
พา
พา
พาลุ
ลุ
ลุย
ย
ยวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เพราะพวกเรามีแต่จะกินนะคะ
คือ กิน
จะกินจะ
จะกินอย่างเดียว
ใช
เที่ยว
่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าก่อนเราจะไปไหนกันก่อนอะ
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวไปพบกันนะคะ ว่าเราจะไปไหน ติดตามชม
เซอร์ไพรส์
กันต่อไป
ไปกันเลย
ไปค่ะ
เลย ถึงแล้วบ้านสวนคาเฟ
บ้านสวนชิ
ว้าว
่
อุ้ย
โอ้ยอากาศร้อนมากเลยอ่ะ
โอโต้
โอเค เราไปหาที่ร่มๆก่อน
ปลานอก
พี่ต้นว่างหรือยังนี่
ยัง นี้มันมีแก้วให้ตาก
ไม่แล้ว
เรียกปลาด้วยเรียกปลา
บูบู
เจ้าปลาตัวน้อย
ระวังกระเด็น
เราเราต้องบอกให้มันโตไวๆ
ไม่ต้องต้องต้อง
เจ้าปลาน้อยเจ้าปลาน้อย
แบบว่าเราเราเราต้องคุยกับมันด้วย
เอกขอแบบใกล้ๆนะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะตรงนั้น
เสกเสกแบบมันเหมือนโยนเข้าปากนะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ต้นเจ้าของร้านบ้านสวนคาเฟ่นะคะ
บ้านสวนคาเฟ่นะคะ
คลิป
โอเค
พี่ต้น
ครับ
อ่าพี่ต้น ขายอะไร
อ่ะ
ขายอะไร
ขายกาแฟ
ขายอะไรมานี่
พาพามากระโม
อ่า
โอเค
ขายอะไรไว้มาก่อน
ขายน้ำทั่วไปเลยครับกาแฟชานมโกโก้อะไรพวกนี้ครับ
อ่า
แล้วร้านเปิดตอนไหนบ้างคะปิดตอนไหน
ร้านร้านเปิดอ่าเก้าโมงเช้าครับแล้วก็ปิดสี่โมงเย็น
ค่ะอันนี้
ครับ
อันนี้คือเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวัน เห็นว่าช่วงนี้มีเปิดกลางคืนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพิ่งเปิดได้สองอาทิตย์เองครับ
อืม
กลางคืนเราแบบเพิ่งทำก็เปิดประมาณหกโมงถึงห้าทุ่มครับ
ครับ ก็ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยชิล
ใช่ครับ ต้องอร่อย
แล้วร้านนี้ มี signature อะไรบ้างคะอยากลองชิม
อ่า
ปกติปกติลูกค้าสั่งอะไรดีกว่าแบบแบบปกติ
ปกติก็อเมริกาอเมริกาโน่ครับเป็นกาแฟร้านเรามันจะเป็น คั่วกลางไปค่อนเข้มหน่อย
อืม
งั้นสาย
เหมาะกับคนที่ชอบเข้มเข้มอะไรเงี้ยครับแล้วก็
สายหวานแบบพวกเราจะกินอะไร
ชาเขียว สายหวานก็ใส่นมไปเยอะ
อ่า
สายนมเยอะๆ
ใส่นมเยอะ
ใส่
อันนี้เราเราจะไปบิ๊กซีนะคะ
ๆใช่เราจะไปเดิน
อ่าช้อปปิ้งแอร์เย็นๆเนาะ
ช้อปปิ้งแอร์เย็นๆที่บิ๊กซี
เออ เราไปดูกันดีกว่า เห็นเขาว่าช่วงนี้จะมีบิ๊กซี และนี่ก็คือ
และนี่คือบิ๊กซีนราธิวาส
บิ๊กซีนราธิวาส โอเคเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะไม่เร็วหรอกก็น่าจะรอสักแป๊บหนึ่งอะเนาะ
เห็นได้ข่าวว่าเดือนตุลา
อืม อ๋อใช่เร็วเหมือนกันนะ
ถ้าเดือนตุลาก็หนึ่งสองสามสี่
เดือนตุลาใช่ประมาณ อืมอืมหลายเดือนแล้ว
มกรากุมภา
มกรากุมภาไม่ใช่ ต้องรอนะคะนี้สำหรับชาวนราธิวาสคนไหนที่ว่าแบบ
ก็ ก็อีกไม่นานเนาะ
ได้คือไม่ต้องไปหาดใหญ่แล้วอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปปัตตานีไม่ต้องไปที่ไหนแล้ว
อืม อ่าใช
น่ราธิวาสของเราจะมีห้างยักษ์ใหญ่มาลงให้แล้วให้ทุกคนได้มาช็อป
อ่ามาเที่ยว
มาเดินตากแอร์
ใช่ค่ะตอนนี้ก็รอกันอดใจรอกันนะคะทุกคน
โอเคค่ะ อดใจรอกันนิดหนึ่งโอเค
โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
บิ๊กซีนราธิวาส <laughs> โอเค
โอเคนะคะเมื่อกี้นะคะเราเราอืมใช่ได้ทั้งไปกินแล้วก็ไปให้อาหารปลาด้วยเนาะอ่าใช่ร้านแรกที่เราไปก็คือ
ไปหลายที่มาก ใช่ ณชานารา
นาชานาราอ่าแล้วก็ไปบ้านสวนคาเฟ่นะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เมื่อกี้เรามาเยี่ยมสถานที่
แล้วก็ ใช่
ที่เขาจะสร้าง
บิ๊กซี
ซี่ ใช่แต่ว่าก็ต้องอดใจรอนะคะทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันนะคะทุกคนต้องรอติดตามชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ต้อง ต้อง
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวชาวพาลุยของเราค่ะ
ค่ะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย
แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย